ต่อมลูกหมากโตอาการและความจำเป็นที่ต้องรักษา ต่อมลูกหมากจะอยู่ล้อมรอบท่อปัสสาวะนะคะ โรคนี้จะสัมพันธ์กับอายุที่มากขึ้น และสัมพันธ์กับฮอร์โมนของเพศชาย ในต่อมลูกหมากเมื่อโตขึ้นเนี่ยนะคะจะไปเบียดท่อทางเดินปัสสาวะนะคะ จะทำให้ปัสสาวะลำบาก โรคนี้ผู้ป่วยมักจะแสดงอาการเมื่ออายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป อาการก็จะมีปัสสาวะบ่อยในเวลากลางคืนนะคะ ต้องลุกมาปัสสาวะทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ทำให้นอนหลับไม่เพียงพอ สอง ปัสสาวะอาจจะไม่พุ่งนะคะ อาจจะไหลเป็นหยดๆ สาม ปัสสาวะจะรู้สึกว่าไม่สุดนะคะ เพราะว่ามีรู้สึกว่าปัสสาวะค้างๆอยู่ตลอดเวลา หรือในบางกรณีก็จะมีปัสสาวะเป็นเลือดได้ ไม่ได้รับการรักษาจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะเกิดการติดเชื้อได้ง่าย เพราะว่าเมื่อถ่ายปัสสาวะไม่ออกจะมีการคั่งค้างก็เชื้อโรคก็เจริญเติบโตได้ดี ก็จะทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบ กรวยไตอักเสบ หรือแม้กระทั่งการเกิดโรคนิ่วนะคะ เพราะว่าไม่มีการระบายปัสสาวะ ในรายที่มีการอุดกั้นท่อทางเดินปัสสาวะอยู่นานก็จะทำให้ท่อไตนะคะ แล้วก็ไตบวมจนไตวายได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพบอาการข้างต้นก็ต้องรีบมาพบแพทย์โดยด่วน